พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมมัทธิวบทที่ 23 ข้อที่ 23 ถึง 24 บันทึกว่า วิบัติแก่เจ้า พวกธรรมาจารย์และพวกฟาริสี คนหน้าซื่อใจคด ด้วยพวกเจ้าถวายทสางของสารแหน่ ลูกผักชีและยี่หร่า ส่วนข้อสำคัญแห่งธรรมบัญญัติคือความยุติธรรม ความเมตตา ความเชื่อนั้นได้ละเลยเสียการถวายทสางพวกเจ้าก็ควรปฏิบัติ แต่ไม่ควรละเลยข้อสำคัญนั้นด้วย โอ้ คนนำทางตาบอด เจ้ากรองลูกน้ำออกแต่กลืนตัวอูฐเข้าไป ข้อคิดจากพระวจนะ คนนำทางที่ตาบอด ผู้นำที่มืดบอด 1. หน้าซื่อใจคด เน้นพิธีกรรมละเลยความชอบธรรม เน้นเปลือกละเลยแก่น 2. ไม่เข้าถึงแก่นของพระเจ้า คือความยุติธรรม ความเมตตา และความเชื่อ 3. เห็นแต่ความบกพร่องของคนอื่น โดยไม่มองความบกพร่องของตนเอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ